เมื่อแ,แี้วเมื่อแก้วการพุทธทานที่ผลทธกระแสเมื่อวานเมื่อวยองนี่กรได้อะไรจะเริ่พรนสบายดีเมื่อทุกคนมามณีกะขอเอาบุญมาฝากเมื่อทุกคนเด้ออันนี้แมน่นบรรยากาศภาพรวมก่อนพิธีงานสมโูชพระยุทีวัดห้วยนางลีเมืองตะแคกแก่งขมวนเฮา สำหรับญาติโยมผู้ใดที่บ้มาบ่วมงานสมโพธิพระอยู่ที่วัดห้วยนางลีในเมื่อวานนีก้กะให้รับช้มคลิปนี้เลยอันนี้เป็นบรรยากาศโฮงทานของบรรดาญาติโยมแต่ละคนที่มีกําลังศรัทธามาเป็นเจ้าภาพโฮงทานแต่ละโฮงทาน กระอคข้อใจสัทธาญโยมมทุกคนเ้อที่ได้มาเป็นเจ้าภาพโฮงทานในงานสมโภชน์เฮาในครั้งนี้กัมีหลายกว่า30ปลายโฮงทานหลายหลายคนกัเฮ็ดหลายมิมนูอาหารมาต้อนรับแขกสัทมาร่วงงานสมโภช์พระลายสื่อของเจ้าภาพเจ้าสัทโฮงทานแต่ละโฮงทานนกะแมนทางอนุกรรมการของวัดหัวนดงลีฮากะแมนได้จดบันทึกและก็ได้อ่านลายสื่อประกาศให้สัทญโยมได้ยินนํำกันเมืดทุกคน โฮงทานแต่และโฮงทานที่ได้มาตั้งโฮงทานในงานสวดพุทธะเฮาในครั้งนี้กระแมนบอกได้เลยว่าไาด่ดีทุกๆโฮงทานเมนูอาหารของแต่และคนใน,นกระแมนคนมาสวดพุทธะได้มาอุดหนุนมัดทุกๆโฮงทานเลย คือกับแต่ละคนได้เห็นอยู่ในคลิปเลยแต่ละหงทานที่ได้มาตั้งฮงทานอยู่งานสวดพูดพระเฮาในครั้งนี้ก็แม่นมวลซื่นการหลายๆคนที่มาอุดหนุนได้มาซื้อได้มาซิมอาหารของแต่ละโฮงทานอันนี้เป็นบรรยากาศสดสดเลยเพราะว่าอันนี้แม่นตอนเวลา4ี่โมงห้าโมงแรงเข้าพิธีสวดพูดพระในก็แม่นแปดโมงกลางคืนพนกาขออนุโมทนาขอบใจทางเจ้าภาพหงทานและการญาติโยมที่ได้มาอุดหนุนแต่ละหงทานนั้นแม่น บรรยากาศนี้คึกคืนเลยถือว่าม่วไหลายงานสวดพระอยู่ที่วัดห้วยนางลีฮอหงทานแต่ละหงทานน้กาบได้ตอนทับแต่ผู้ที่มาบวชเป็นพ่อขาวแม่ขาวแม่นตอนทับเมื่อทุกคนผู้ที่มาเฮ็ดเวียกผู้ที่มาห่วมบุญผู้ทีมาโมทนาบุญกรแม่นทางหงทานเพื่อนได้ตอนทับเมื่อทุกคน นี่อย่างนันดินิทาบอยโอ้การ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 เก้าิบเก้าตุ๊อเก้าสิบเก้าตุ๊กขอเทสดิทำอะไรการคือที่คูบ่าวว่าไปเด้อฮงทานตัวไรที่คูบ่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงบ่ได้ไปท่ายคลิปกาตองขอโทษน้ำไหล บางหงท่านก็มาตอนสามโมงสี่โมงแรงบางหงท่านก็บห้าโมงแรงหกโมงแรงจึงได้เอาหงท่านนั้นลงมาตอนที่กูบารไปท่ายนี่แม่นตอนบรรยากาศห้าโมงแรงสี่โมงแรงส่วนผู้ใดมาตอนเจ็ดโมงกัอาจจะบริยูในคลิปเด้อก็ขอให้ได้บุญน้ำเดียวเมดทุกคนมาห้าปีห้าปีนะถ่ายละห้าไม่เห็นได้บุญแล้วก็หมเวลาแล้องถ่าเด้อขอของขอควาใจตา Oh. ตอนนี้แม่บรรยากาศห้ามวงแรงหลายๆคนก็แม่เริ่มทยอยทยอยกันลงมาก็ที่จะไปจองบ่อนนัง่งก็ที่จะไปนัง่งเอาเครื่องไปวางนั้นหลายๆคนชวดหลายก็แม่มาเลาะซิมบึงหงทานก่อนเพราะว่าเมนูอาหารมาวันนี้ก็แม่หลายอีหีสามปลายกว่าหงทานญาย,ยมผู้ใดอยู่ทาง Facebook, TikTok และก็ u t u b e ที่บ่ได้มาห่มงาน ด้เหตุคลิปนี้กาให้ซ้ำกับว่าได้มาห่วมงานให้ได้บุญนำกันเมื่อทุกคนสำหรับเมนูน้ำปะนะกระแมนมีเกือบทุกน้ำทั้งกาแฟซานมซาเขียวน้ำกระเย็บและการนำอ้อยบางห้องทานเพื่อนหากะเอามามาขายบดนประมาณ5นาที10นาทีกระแม่นเมื่อแล้วตัวครูบาเองก็เลยถ่ายคลิปบ่ทันเพราะว่าตอนที่เพื่อนเอามาน่แมนครูบายัางคาโฆษณาอยู่ ในโฮงทานในงานโสดพระเฮากระแมนมีอยู่สองจุดจุดที่หนึ่งกรแมนอยู่ทางนาวัดจุดที่สองกรแมนอยู่ทางหลังวัดพีสะดวกสบายเลยผู้ใดอยู่ใกล้ทางใดกระแมนไปหับประทานอยู่ทางนั้นก่อนที่จะบวดเป็นพ่อขาวแม่ขาว นี่ก็แม่นบรรยากาศที่พ่อขาวแม่ขาวเฮาลงมาจองสถานที่บอนนั่งของไผ่ของเราหลังจากที่ได้จองบอนนั่งแล้วกอนเข้าพิธีสมโพธิพระนัก็แม่นแต่ละคนก็นได้ไปเอาอาหารของแต่ละองทานนั้นอากาศทางนำปณะ,ะมานั่งสรรอยู่บนนั่งของตนเองการไลายๆคนทางพ่อขาวแนะ่ทางแม่ขาวแนะ่มาห่วมกันจำศีลายมงคลที่ทางวัดเฮาได้เกี่ยมไว้อยู่ทางหน้าอาราม อยู่ทางข้างสิมนกครแม่นได้หลายคนได้มาจองได้มานั่งการบูรณาไมายความว่ามาจองแล้วก็คือผู้ใดมาละกะันยังมีสถานพีอยู่ทางวัดพียังว่างไหลผู้ใดมาละกะันสะดวกสบายบนใดก็แม่นนั่งอยู่บ่อน,นั้นเลยต้องขอขอบใจนําทุกๆคนเดอ้อที่รับชมคลิปวิดีโอของครูบาแต่ต้นจนจบตั้งแต่โฮงทานพุนจนมหอดบรรยากาศของพ่อข่าวแม่ข่าวใครผู้ใดบ่ไดามาะกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ได้บุญนําเดียวหมดทุกคนส่วนว่าบรรยากาศการสวพดพพระของพวกข่าวแม่ข่าวและกาทางคณะเจ้าพระสงฆ์ก็แม่นจะได้เอาคลิปวิดีโอมาฝากให้ทุกคนได้เห็นอยู่ทาง f a c e b o o k t i k t o k และกาอยู่ทาง YouTube ของครูบาแม่นในมือถัดไปก็จะได้ออากมาฝากให้ทุกคนได้เห็นผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ເ <laughs> ອ <disappointment> ົາ <Shouldn S> 2ອັນນີ້